สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมีการประกวดเขียนข้อความกันค่ะกติกาง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ให้ทุกคนเนี่ยเขียนข้อความออกมาแค่ประโยคเดียวค่ะ แต่ให้มีความหมายถึงความสงบ ความร่มรื่น และความสุขค่ะ รวมกันไว้ในประโยคนี้แค่ประโยคเดียวเท่านั้นนะคะ ชิงเงินรางวัล 20,000 บาทค่ะ
หืม อุ๊ยน่าสนใจน่าสนใจเงินรางวัลตั้ง20,000นะ แล้วเราจะเขียนอะไรดีวะ อ๋อนึกออกแล้ว
หุยเขียนแค่ประโยคเดียวได้20,000แน่แล้วเราจะเขียนอะไรดีนะ อ๋อคิดออกแล้ว
จากผู้เข้าประกวดนะคะ ที่ส่งผลงานมากันถึง 200 ท่านด้วยกัน ตอนนี้เราได้ค้นพบผู้ที่เขียนข้อความเดียวแล้วได้ครบทั้ง 3 ความหมายแล้วนะคะ และผู้ชนะของเรานั่นก็คือ คุณสมโชคกระทอกลิงค่ะ
ฮะเย้
ทำไมอ่ะ พี่เขียนประโยคอะไรอ่ะถึงได้ที่หนึ่ง
อ๋อ พี่ก็เขียนคำว่า เมียผมหลับแล้ว ประโยคเดียวครบทั้งสามความหมายเลย สงบ ร่มรื่น มีความสุข
สวัสดีค่ะใช่คุณโอใช่ไหมคะหมอว่านะคะคุณน่าจะต้องทำหมันไม่ก็จะต้องคุมกำเนิดอะค่ะเพราะว่าคุณน่ะมีลูกตั้ง 6-7 คนแล้วเศรษฐกิจแบบนี้มีลูกมากหมอว่าไม่ค่อยดีหรอกนะคะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะหมอ แต่ว่าถ้าจะทำหมันน่ะ ฉันไม่มีเงินนะหมอ
เอางี้ค่ะเดี๋ยวหมอจะแจกถุงยางอนามัยให้ไปใช้ก่อนแล้วกันนะคะ เอากี่อันดีคะหรือว่าจะเอาเป็นโหล
ว้าย เอาแค่อันเดียวก็พอค่ะคุณหมอ ก็ผัวฉันมีแค่อันเดียว ไม่ได้มีหลายอัน
คนต่อไปเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับหมอ มียาตัวไหนไหมครับที่ทำให้ผมอายุสัก100 ปีอะครับ
แล้วคุณกินเหล้าหรือเปล่าคะ
ไม่กินครับผมกลัวเมาครับ
แล้วสูบบุหรี่หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับมันเหม็นน่ะ
แล้วคุณเล่นการพนันหรือเปล่าคะ
ไม่เล่นนะครับผมกลัวเสียตังค์
แล้วหุ้นล่ะคะเล่นหรือเปล่า
ไม่เคยเล่นนะครับผมกลัวติดดอย
ผู้หญิงล่ะคะเคยเที่ยวผู้หญิงหรือเปล่าคะคุณ
ไม่เที่ยวครับผมกลัวติดโรค
เที่ยวกลางคืนบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ชอบเที่ยวครับผมง่วงนอน
เฮ้ยแล้วคุณจะไปอยู่ทำไมล่ะคะเนี่ยตั้ง100 ปี